เทคนิคในการเพิ่มผู้ติดตามให้มากขึ้นนะคะทุกคนวิธีนี้เป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะหนึ่งก็คือเราต้องหมั่น ใช้เครื่องมือของ Facebook ให้ครบทุกเครื่องมือนะคะไม่ว่าจะเป็นโพสต์รูปภาพโพสต์ภาพนิ่งโพสต์ข้อความหรือว่าลงคลิปสั้นคลิปยาวนะคะ แล้วก็ให้เราลงสตอรี่ถ้ามีเวลาเราก็ไลฟ์สดด้วยนะคะทุกคน ถ้าเราใช้เครื่องมือของ Facebook ครบแล้วนะคะจะทำให้Facebook นั้นจะดันคลิปของเราออกไปนะคะทุกคน สิ่งที่สำคัญก็คือ เมื่อเราทำใช้เครื่องมือ Facebook ครบแล้วเราต้องไปสร้างปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนๆนะคะทุกคนสิ่งนี้เป็นอีกสิ่งที่สำคัญ อีกอย่างหนึ่งนะคะที่จะทำให้AI นั้นเปิดค่าการมองเห็นให้กับช่องของเราเมื่อ AI เปิดค่าการมองเห็นให้กับช่องของเราจะทำให้คลิปของเรารูปภาพ ของเราที่เราลงไปนะคะคลิปสั้นคลิปยาวหรือว่าอะไรที่เราลงไปนะคะจะถูกดันไปสู่เพื่อนๆของเรานะคะทั้งผู้ที่ติดตามเราแล้วและคนที่ยังไม่ได้ติดตามเรานะคะเขาจะเห็นคลิปของเราที่เราลงไปนะคะแล้วเขาก็จะมากด ถูกใจมาดูคลิปของเรามาติดตามเรานะคะทุกคนเพราะฉะนั้นให้เราไปสร้างปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนๆด้วยนะคะจะทำให้คลิปของเรานั้นถูกดันออกไปเรื่อยๆนะคะทุกคนยิ่งเราสร้างปฏิสัมพันธ์ มากขึ้นนะคะคลิปของเราจะถูกดันมากขึ้นนะคะทุกคน และจะทำให้เรามียอดวิวที่เพิ่มขึ้นมียอดผู้ติดตามที่เพิ่มขึ้นนะคะสิ่งนี้เป็นสิ่งที่สำคัญที่จะทำให้ผู้ติดตามเราเข้ามาหาเรามากขึ้นนะคะทุกคน เพราะฉะนั้นเป็นสิ่งที่เราควรต้องทำในทุกๆวันนะคะทำควบคู่กับการลงคลิปของเรานะคะทุกคนความสม่ำเสมอความขยันหมั่นเพียรไม่ท้อถอยนะคะจะทำให้เรานั้น ไปสู่ความสำเร็จได้นะคะทุกคน และอีกสิ่งหนึ่งนะคะ ที่ จะทำให้เรานั้น ประสบความสำเร็จได้ก็คือ ให้เรานั้นเป็น ครีเอเตอร์มืออาชีพนะคะ เมื่อเราเลื่อนหน้าฟีดของเรานะคะ ทุกๆคลิปหรือว่าไม่ว่าจะเป็นรูปภาพหรือว่าข้อความที่ผ่านมาหน้าฟีดของเรานะคะ ทั้งที่เรารู้จักและไม่รู้จักนะคะให้เราเข้าไปมีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนของเรานะคะไม่ใช่ว่าคนนี้มันคลิปไม่น่าดูแล้วเราก็ปัดทิ้งแบบนี้ไม่ใช่นะคะถึงแม้คลิปจะน่าดูไม่น่าดูให้เราดูให้จบแล้วก็คอมเมนต์นะคะทุกคน นี่คือสิ่งที่ครีเอเตอร์มืออาชีพเขาทำกันนะคะทุกคนดูให้จบแล้วก็คอมเมนต์ยาวๆเลยนะคะทุกคนคอมเมนต์ยาวๆไปเลยให้เขาเห็น ให้เขาเห็นแล้วเขาจะได้กลับมาเยี่ยมบ้านเรานะคะทุกคน ถ้าใคร อยากจะให้คนกลับมาเยี่ยมบ้านของเรา เราต้องคอมเมนต์ยาวๆนะคะ ตามด้วยสติกเกอร์ด้วยก็ได้นะคะ ก็ยิ่งดีนะคะ ทุกคนคอมเมนต์แบบสร้างสรรค์นะคะ คอมเมนต์แบบเกี่ยวกับคลิปที่เขาทำนะคะ ทุกคนเราถึงจะเป็นครีเอเตอร์มืออาชีพนะคะ ทุกคน และอย่าลืมไปเยี่ยมบ้านเพื่อนแล้วก็กลับมาบ้านของตัวเองด้วยนะคะ การมาตอบคอมเมนต์ใต้คลิปของตัวเองนั้นก็สำคัญเหมือนกันนะคะ จะเป็นการดันคลิปของเรานะคะ ออกไปเรื่อยๆนะคะ ทุกคนทำให้คลิปของเราอยู่บนฟีดตลอดนะคะ ถ้าคลิปของเรายิ่งมีคอมเมนต์ยอดไลค์ยอดแชร์มากยิ่งขึ้นนะคะทำให้คลิปของเราถูกดันมากยิ่งขึ้น จะทำให้ยอดวิวเพิ่มสูงขึ้นนะคะ และมีผู้ติดตามหลั่งไหลมานั่นเองนะคะ ทุกคนนี่แหละคือเหตุผลที่เรานั้นต้องทำในทุกๆวันนะคะ ทุกคน เพราะฉะนั้นถ้าคุณทำแล้วคุณจะได้ยอดวิวได้ผู้ติดตามนะคะ แต่ถ้าวันนี้คุณยังไม่ทำนะคะ บอกเลยว่าคุณจะไม่ประสบความสำเร็จนะคะ ถ้าคุณอยากได้ผู้ติดตาม อยากได้ยอดวิวก็ลองไปทำดูนะคะ ทุกคน เพราะฉะนั้นขอให้ทุกคนผ่านเร็วๆนะคะ สู้ๆค่ะ